สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับเรายังอยู่กับเจ้าไฮบริดนะครับไฮบริดไฮโวลต์นะครับ SOROTEC รุ่นนี้นะครับตัวนี้นะครับลูกค้าเขียนอาการติดเครื่องมาด้วยนะครับแบบนี้ดีมากนะครับจะได้รู้อาการนะเบื้องต้นโดยสรุปใจความนะครับลูกค้าเขียนมาว่า ยังไม่ทันได้ใช้งานเลยนะครับเป็นเครื่องใหม่ต่อระบบทุกอย่างต่อเข้านะครับต่อสายแบตต่อทุกอย่างเข้านะครับปรากฏว่ายกเบรกเกอร์แบตขึ้นช็อตเลยนะครับเบรกเกอร์ตกเลยนะครับนะถ้าอาการประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันเป็นยังไงเดี๋ยวลองทดสอบให้ดูเดี๋ยวผมจะป้อนไฟเข้าที่ตรงขั้วแบตตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งไฟไว้ที่ 48 โวลต์กระแส 3 แอมป์นะครับon power supply เห็นไหม กินกระแส 3 แอมป์เลยเราป้อนไป 3 แอมป์กิน 3 แอมป์เลยแรงดันหายกลายเป็น0นะครับเครื่องก็แน่นอนนะครับเงียบสนิทนะครับนี่นะครับ เห็นไหมถ้ามันช็อตอย่างเงี้ยนะครับนะถ้ามันช็อตอย่างนี้ถือว่าช็อตหนักนะครับช็อตเป็น0โอห์มเลยถ้าเราแบตเตอรี่มาต่อนะครับหรือ ถ้าระบบแบตไม่มีเบรกเกอร์อันนี้ระเบิดตุมตามแน่นอนนะครับ MOSFET หรืออุปกรณ์ด้านในนะครับถ้าอาการประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้สูงนะครับว่าอาจจะต่อขั้วแบตสลับขั้วหรือเปล่านะครับต่อเข้าแล้วยกเบรกเกอร์ช็อตเลยอันนี้ที่จริงโอกาส ที่จะเป็นเพราะเครื่องน้อยมากนะครับ แต่โอกาสที่จะเป็นเพราะ user หรือว่าเป็นเพราะผู้ใช้งานเองต่อสลับขั้วค่อนข้างที่จะเป็นไปได้เยอะนะครับแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวมารื้อดูพร้อมกันเลยนะครับว่าเจ้าเครื่องนี้นะครับสรุปแล้วนะครับมันเป็นที่user เป็นที่คนใช้งานหรือว่าเป็นที่ตัวเครื่องผิดพลาดเองนะครับนะว่าเขาแจ้งมาว่าเป็นเครื่องใหม่ใช้งานครั้งแรกต่อเข้าไปช็อตเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาตรวจสอบอาการพร้อมกันเลยนะครับ นะครับตอนนี้ผมก็ได้รื้อบอร์ดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สรุปอาการเลยแล้วกันนะครับผมได้ตรวจเช็คไปแล้วเบื้องต้นนะครับ ก็ย้ำว่าแค่เบื้องต้นนะครับสิ่งที่เจอก็คือนะครับ ก็ ไม่ได้เจอร่องรอยของการต่อสลับขั้วนะครับถ้าสลับขั้วก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับคาปาซีอาจจะบวมนะครับอาจจะมีรอยน้ำมันอะไรเยิ้มออกมานะครับถ้าต่อกับขั้วนะครับ ก็ อันนี้ก็ยังไม่ 100% เหมือนกันนะครับบางทีกับขั้ว MOSFET ช็อตก่อนนะครับมันก็จะทำให้เบรกเกอร์แบตตัด C ก็อาจจะไม่บวมนะครับเพราะฉะนั้นกรณีต่อกับขั้วก็ยังเป็นไปได้อยู่นะครับ ข้อที่2นะครับ เท่าที่เช็คดูนะครับอย่างที่บอกนะครับ MOSFET นะ MOSFET ทั้งหมดนะครับนี่นะ มี16 ตัวนะครับก็ช็อตทุกแถบนะครับมันจะมี4แถบเนี่ยนะครับมันช็อตทุกแถบเลยแต่อาจจะมีตัวที่ MOSFET ตัวที่รอดอยู่อาจจะไม่ช็อตทั้งหมดนะครับแต่ช็อตทุกชุดแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับจุดต่อมานะครับ IGBT นะครับ IGBT เท่าที่วัดดูเบื้องต้นมีช็อตอยู่1ตัวนะครับก็เลยงงนะครับว่า มันเป็นไปได้ยังไงบอกว่ายกเบรกเกอร์ขึ้นแล้วช็อตเลยตั้งแต่ครั้งแรกยังไม่ทันใช้งานนะครับแต่ IGBT มีช็อต MOSFET มีช็อตนะครับอันนี้ก็งงอยู่เหมือนกันนะครับอาจจะมีต่ออะไรผิดพลาดอยู่หรือเปล่านะครับไม่แน่อาจจะเอาสาย PV ฝั่งแผงมาต่อแบตนะครับอาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่าเจอไฟสูงเข้านะครับ เมื่อเจอไฟสูงนะครับ capa ก็ ยังไม่ระเบิดแต่ MOSFET ช็อตก่อนมันก็ทำการมันก็เลยช็อตลง ช็อตเบรกเกอร์ตกเลยนะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ถ้าต่อ แบตนะครับต่อแบตถูกขั้วนะครับยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับแล้วเปิดเครื่องติดนะครับอันนี้ลูกค้าไม่ได้เขียนรายละเอียดบอกนะครับว่า ตอนยกเบรกเกอร์ขึ้น ได้เปิดเครื่องติดหรือยังนะครับติดแล้วค่อยช็อตกับช็อตตั้งแต่ตอนแรกที่ยกเบรกเกอร์เลยอันนี้ก็แตกต่างกันนะครับค่อนข้างแตกต่างกันเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องถามลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าเครื่องนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับบอกว่าเป็นเครื่องใหม่ยังไม่ใช้งานแต่ IGBT ช็อตนะครับนะก็โดยปกติมันก็ไม่น่าจะช็อตเองได้นะครับนอกจากว่ามันจะมี จิ้งจกตุ๊กแกหรือว่ามีมดอะไรเข้าไปนะครับIGBT ยังสภาพดีไม่มีมดไม่มีอะไรนะครับแต่มีช็อตนะครับอย่างน้อยก็ตัวหนึ่งแล้วแหละมีช็อตแน่ๆนะครับเท่าที่วัดดูนะครับ ส่วน MOSFET ก็อย่างที่บอกนะครับไม่มีรอยระเบิดนะครับแต่ว่าช็อตนะช็อตเรียบร้อยนะครับทุกแถบเลย1 2 3 4 แถบนะครับช็อตหมดเลยนะครับแต่อาจจะมี บางตัวที่หลงเหลืออยู่นะครับอาจจะไม่ช็อตทั้งหมดนะครับแต่ค่อนข้างที่จะ อาการหนักพอสมควรสำหรับเจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับก็ต้อง สืบหาสาเหตุกันอีกต่อไปนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับก็ตอนแรกแกะออกมาก็นึกว่าจะเจอสาเหตุที่ชัดเจนแต่สรุปนะครับด้านใต้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับขั้วอะไรไม่มีสัมผัสกันยังไม่เจอสาเหตุที่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตรวจซ่อมก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเช็คไปนะครับแล้วเจอสาเหตุอะไรที่เป็นต้นเหตุให้มันช็อตนะครับก็เดี๋ยวมาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตรวจซ่อมก่อนนะครับ นะครับเท่าที่เช็คอาการดูนะครับมาไล่เรียงเหตุการณ์ใหม่แล้วนะครับ ลูกค้าน่าจะแจ้งอาการมาไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงก็คือนะครับน่าจะเปิดเครื่องติดนะครับเปิดเครื่องติดหลังจากนั้นนะครับ IGBT ช็อตเมื่อ IGBT ช็อตนะครับ MOSFET DC to DC ก็ช็อตตามนะครับเมื่อ DC to DC ช็อตนะครับเบรกเกอร์แบตก็ค่อยตกนะครับเมื่อเบรกเกอร์แบตตกแล้วนะครับลูกค้าน่าจะมีการฝืนยกเบรกเกอร์ขึ้นอีกพอสมควรทำให้ MOSFET เท่าที่เช็คดูนะครับเสียเกือบหมดเลยนะครับ16 ตัวนะครับเหลือรอดน่าจะไม่เกิน 3-4 ตัวนะครับเท่าที่เช็คนะครับแล้วก็ IGBT เบื้องต้นก็ยังเป็น 1 ตัวเหมือนเดิมนะครับแล้วลูกค้าแจ้งอาการมาก็เลยเขียนมาว่าเมื่อยกเบรกเกอร์ ขึ้นแล้วเบรกเกอร์ตกเลยอันนั้นน่าจะเป็นเหตุการณ์หลัง หลังก่อนที่หลังที่ MOSFET ช็อตไปแล้วนะครับ ทำไมนะครับทำไมถึงบอกแบบนั้น เพราะว่าถ้าสมมุติว่ายกเบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บนะครับช็อตเลยนะครับถ้าช็อตก็จะเสียเฉพาะฝั่ง DC to DC นะครับ IGBT มันจะไม่เสียนะครับเนื่องจากว่าหลักการทำงานของมันนะครับเมื่อเราป้อนไฟเข้าเครื่องนะครับโดยที่เรายังไม่เปิด สวิตช์ข้างเครื่องเนี่ยยังไม่เปิดให้เครื่องทำงานนะครับไฟจะมารอ standby อยู่ที่ MOSFET แล้วก็ไป standby อีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ ชุดภาคจ่ายไฟนะครับหลังจากนั้นเมื่อเราสั่งสวิตช์ข้างเครื่องเปิดเครื่องปุ๊บนะครับภาคจ่ายไฟก็จะกระจายไฟไปส่วนต่างๆไปบอร์ด control บอร์ด control สั่งให้ ชุดต่างๆทำงานชุด soft start อะไรทุกอย่างทำงานนะครับเมื่อ soft start boost แรงดันไฟขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าสมมุติมัน boost แรงดันไฟขึ้นได้เนี่ยไอ้ MOSFET ฝั่ง DC to DC จะรับช่วงต่อนะครับมันจะเป็น soft start ก่อน soft start เริ่มทำงานนะครับเมื่อเริ่มทำงานผ่านนะครับไต่ระดับแรงดันไป100กว่า200 300 โวลต์ขึ้นMOSFET ฝั่ง DC to DC ทำงานรับช่วงต่อนะครับเพื่อ boost แรงดันขึ้นให้ได้300กว่าถึง400 โวลต์ต้นๆนะครับจากนั้น IGBT ก็ถึงจะทำงานนะครับ IGBT ก็จะสั่งนะครับ สั่งคลื่นออกมาแล้วก็ปล่อยเป็น sine wave output ไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกว่าจะไปถึงขั้นตอน IGBT เนี่ยมันผ่าน 2-3 ขั้นตอนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเท่าที่เรียบเรียงเหตุการณ์ดูนะครับก็น่าจะเปิดเครื่องติดในตอนแรกอย่างที่บอกนะครับหลังจากนั้น IGBT ช็อตนะครับแล้ว MOSFET ก็เลยช็อตตามนะครับ นะครับทีนี้นะครับเราจะมาดูกัน IGBT มันช็อตได้ยังไงนะครับเท่าที่ผมเช็คดู แล้ว ทั้งบอร์ดแล้วนะครับไม่มีสาเหตุอื่นไม่มีจิ้งจกไม่มีอะไรเลยนะครับสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดตอนนี้ก็คือนี่อุปกรณ์ชิปต่างๆนะครับ R พวกนี้นะครับพวก R ขา gate พวก ชิปต่างๆ SMD พวกนี้นะครับ บอร์ดตัวนี้ค่อนข้างที่จะบัดกรีค่อนข้างที่จะอบตะกั่วมาบางพอสมควรเดี๋ยวผมจะ ซูมให้ดูนี่แบบ manual มากเลยใช้แว่น <laughs> ขยายนะ นี่นะครับหวังว่าจะพอเห็นนะครับ เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่นี่ดูจุดนี้นะครับดู R144 นะตรง47โอห์มนะครับเห็นไหม รอยเชื่อมรอยตะกั่วต่างๆนะครับมันติดแค่ฐานด้านล่างนะครับมันไม่หุ้มขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะครับ มันเสี่ยงที่จะหลุดนะครับนะมันหลุดได้ยังไงนะครับเวลาบอร์ดเนี่ยมีการสั่นไหวโยกไปโยกมาแบบนี้มันจะทำให้ขาอุปกรณ์เนี่ยมันเผยออกแบบนี้นะครับทำให้ IGBT นะครับทำให้เป็นสาเหตุให้ IGBT ช็อตได้นั่นเองนะครับนี่แหละผมถึงย้ำอยู่บ่อยๆว่าอุปกรณ์ชิปพวกนี้สำคัญนะครับพยายามดูดีๆนะครับจุดไหนพอ เห็นจุดไหนที่ตะกั่วบางๆแบบนี้ให้ย้ำตะกั่วเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวเปลืองไม่ต้องกลัวเสียเวลานะครับนี่หลายจุดผมต้องไล่ย้ำทั้งบอร์ดเลยเห็นไหม นะครับ นี่ เนี่ยมันเสี่ยงที่จะหลุดหลายจุดเลยนะครับหลายจุดพอสมควรนะครับขออภัยนะครับกล้องอาจจะสั่นไหวหน่อยเพราะว่าผมไม่มีไมโครสโคปนะครับนี่ วิธี manual มากนะครับใช้แว่นขยาย นะ ก็พอใช้งานได้นี่เห็นไหมอุปกรณ์หลายๆจุด นี่นะครับเขาใส่ตะกั่วมาค่อนข้างที่จะน้อย นี่นะครับบางตัวหลุดแล้วก็มีนะเท่าที่เห็นขาข้างหนึ่งหลุดแล้วก็น่าจะมีนะครับนี่ หลายจุดมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับจึงสรุปได้ว่าเป็นที่กระบวนการผลิตนะครับที่ไม่ ได้มาตรฐานสักเท่าไหร่นะครับสำหรับเมนบอร์ดเฉพาะตัวนี้นะครับตัวอื่นๆนะครับตัวอื่นๆก็ว่ากันไปตามแต่ละตัวนะครับเฉพาะตัวนี้ก็ไม่ใช่ว่าทั้งรุ่นนะครับรุ่นนี้ผมเคยซ่อมก่อนหน้านี้ก็ซ่อมไป 3-4 ตัวนะครับรุ่นนี้เลยนะครับปรากฏว่าบอร์ดบางตัวตะกั่วก็ใส่มาดีนะครับเคลือบบอร์ดมาอย่างดีใส่ตะกั่วมาหนาเตอะเลยก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไป ย้ำทุกจุดนะครับแต่เจ้าตัวนี้บอร์ดตัวนี้อย่างที่ถ่ายให้เห็นนะครับมันค่อนข้างที่จะใส่ตะกั่วมาน้อยบางนะครับจึงเป็นสาเหตุให้ทำให้บอร์ดช็อตได้นั่นเองนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตรวจสอบ ตรวจซ่อมทุกจุดก่อนนะครับแล้วมาสรุปให้กันฟังอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับมาต่อกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้เคลียร์บอร์ดทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยน MOSFET เปลี่ยน IGBT เรียบร้อยนะครับแล้วก็รวมถึงไล่ย้ำตะกั่วSMD นะครับทั้งบอร์ดเลยนะครับไล่ย้ำตั้งแต่ตรงนี้นะครับขึ้นไปก็สแกนทั้งบอร์ดนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับเนื่องจากว่ามันต้องย้ำทุกจุดจริงๆนะครับ เจอแล้วมันก็ไม่น่าไว้ใจก็เลยกลายเป็นว่าต้องย้ำทุกจุดเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับนี่นะ นี่ เห็นไหม เราก็จะย้ำให้มันปูดๆแบบนี้เลยนะครับเพื่อ ความทนทานนะครับทุกจุดเลยนะครับโดยเฉพาะจุดนี้นะครับซึ่งเป็น อุปกรณ์ IGBT นะครับพวกนี้สำคัญนะครับเราก็ต้องย้ำให้ค่อนข้างที่จะแน่นหนาพอสมควรนะครับนี่ นะครับ นี่ให้มันติดทั้งขาบนและขาล่างนะครับเพื่อ ความแน่นหนานะครับ ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวทดสอบนะครับประกอบลงเครื่องเลยนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ไหมจะผ่านไหมนะครับเบื้องต้นก็ test สัญญาณ test ไฟแล้วนะครับจ่ายไฟเลี้ยงเข้า test จุดต่างๆนะครับจุดไหนที่ควรจะมีไฟก็ test ครบหมดแล้วนะครับถ้าครบหมดแล้วก็หวังว่ามันจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็ประกอบลงเครื่องเลยแล้วก็มาลุ้นกันอีกทีตอนทดสอบนะครับ นะครับมาต่อกันนะครับตอนนี้ผมก็ได้ประกอบเครื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ประกอบบอร์ดลงเครื่องจริงเลยนี่นะครับก็น็อตฝายังไม่ยึดนะครับพลาสติกยังไม่ปิดนะครับ ตัวบอร์ดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ นี่ก็ขันน็อตทุกตัวนะครับประกอบบอร์ดบนบอร์ดสื่อสารต่างๆนะครับ ก็ ประกอบจริงนะครับประกอบทุกอย่างเลยนะครับก็ลุ้นเอานะครับว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ต้องได้รื้ออีกไหมนะครับเพราะว่า เครื่องรุ่นนี้นะครับ ถ้าจะทดสอบข้างนอกอ่ะทำไมไม่ลงร่อง ไม่เป็นไร นะ โอเคไม่เป็นไร ถ้าจะทดสอบด้านนอกนะครับก็ต้องถอดพัดลมถอดบอร์ดสื่อสารถอดบอร์ด control ออกมา MPPT ก็ต้องถอดออกมาทดสอบนะครับผมขี้เกียจถอดนะครับส่วนมากผมจะซ่อม บอร์ดนะครับซ่อมเมนบอร์ดนะเช็คให้ชัวร์นะครับเช็คไฟจุดต่างๆให้ชัวร์นะครับแล้วก็ประกอบลงเครื่องจริงเลย นะครับจะได้ไม่ต้องทดสอบจะได้ไม่ต้องถอดพัดลมอะไรออกมานะครับมาลุ้นกันเอานะครับว่ามันจะ ผ่านในรอบเดียวไหมผ่านใน take เดียวไหมนะครับโดยส่วนมากมันก็จะผ่านในรอบเดียวแต่ถ้าบางทีมันก็จะมีบางครั้งที่ต้องรื้อใหม่ออกมาแก้ไขนะครับส่วนเจ้าเครื่องนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับผมยังไม่ได้เปิดเช็คเลยเพิ่งประกอบเสร็จแล้วก็ต่อสายเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะ test ให้ดูพร้อมกันเลยนะครับว่าจะได้ไหมนะครับยังไม่ลองก่อนเลยนะเดี๋ยวลองพร้อมกันนะครับ ผมก็จะตั้ง power supply 48 โวลต์จ่ายกระแสเข้า 3 แอมป์นะครับ สวิตช์ข้างเครื่องปิดอยู่นะครับเตรียมดูจอ scope ทดสอบสัญญาณนะครับ on ไฟเข้าเครื่องนะครับ มีการชาร์จกระแสเข้า capa เมื่อ capacitor ประจุกระแสเต็มมันก็จะไม่กินกระแสแบบนี้ถือว่าปกตินะครับจากนั้น ก็เปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันดู จะระเบิดอะไรตูมตามขึ้นไหมนะครับ สักพักนะครับเดี๋ยวดูค่ากระแส ตอนนี้เริ่ม boost แล้ว เสียวๆนะครับ ซ่อมทีไรก็ยังเสียวอยู่ ฟึบ เริ่ม boost กระแสขึ้น เรียบร้อยออกแล้วนะครับ หายใจหายคอไม่สะดวกนะครับก็ตอนนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ output นะนี่กินกระแส standby 1.2 แอมป์นะครับรวมแล้วก็ราวๆ60 วัตต์นะครับก็ปกติ sine wave ก็นิ่งๆสวยงามนะครับไม่เพี้ยนไม่กระโดดยุบไม่ยุบไม่ยับนะครับ ลิ้นพันกันดึกดึกแล้วก็เริ่มพูดจาไม่รู้เรื่องนะครับก็สรุปแล้วนะครับก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ MOSFET IGBT นะครับ MOSFET 16 ตัวตายเรียบเปลี่ยนหมดเลยนะครับ IGBT อีกประมาณ 2-3 ตัวนะครับแล้วก็ไล่ย้ำ SMD ทั้งบอร์ดเลยนะครับสำหรับเครื่องนี้นะ ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ แต่ก็สาเหตุก็อย่างที่บอกนะครับ อาจจะมาจาก SMD แค่ตัวเล็กๆทำให้เครื่องพังขนาดนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครซื้อเครื่องตระกูลพวกนี้มานะครับไฮบริดไม่ว่าจะสีไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็พยายามนะครับอย่าให้มันกระทบกระทั่งกระเทือนนะครับเหมือนกันเวลาซื้อเครื่องใหม่มาให้เก็บกล่องเดิมไว้เผื่อมีกรณีต้องส่งซ่อมนะครับ อาจจะส่งศูนย์หรือส่งช่างที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ กล่องเดิมจะปลอดภัยที่สุดนะครับ บางทีไม่ใช่กล่องเดิมเนี่ยแพ็คพัสดุทั่วไปนะครับ ถ้าไม่ได้ลองมาแน่นหนาพอนะครับ มันจะมีการกระเทือนนะครับ บางทีแกนขาดแกนหลุดออกมาเลยก็มีนะครับหรือว่าบางทีบอร์ดแตกก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังจุดนี้ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะเพิ่มกระแส ไปสัก 12 แอมป์แรงดันขอเพิ่มมาเป็น เอาสัก 50 โวลต์นะครับ เพื่อทดสอบโหลด ปึ๊บ นี่ จ่ายโหลดที่ 200 วัตต์นะครับ sine wave ก็ยังนิ่ง ๆ อยู่ไม่เพี้ยนนะครับ ไม่มี ควันไม่มีสัญญาณเพี้ยนเกิดขึ้นนะครับนี่กินกระแสก็ปกตินะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า SOROTEC ตัวนี้นะครับ นะ ไม่ติดโค้ดไม่ติดอะไรนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คงจะประกอบเครื่องจริงนะครับ ทดสอบเต็มระบบอีกทีหนึ่งทดสอบระบบ AC Input Bypass ระบบ MPPT Charger อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าใครดูมาถึงจุดนี้นะครับ ก็เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สงสัยจุดไหนต้องการถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ ผมจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่อาจจะตอบช้าหน่อยยังไงต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างงานยุ่งนะครับ แต่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่จะหาเวลามาตอบทีหลังนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ